สวัสดีครับ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้เอ่ออยากจะมานั่งคุยกันนะครับ โดยไม่เห็นหน้านะครับ โดยใช้ การนำเสนอนะครับ เป็นแบบ ตามความเข้าใจทางผมที่จะแนะนำในความรู้จักนะครับ หลายคนอยากจะรู้ว่าแนวคิดของทางผมที่จะบริหารโกโก้ สามสิบ ล้านต้นในประเทศไทยเนี่ยประมาณไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็เห็นตามโพสต์อยู่แล้วก็จะอาจจะงงๆนะครับ โพสต์ใน Facebook บ้างนะครับ ใน YouTube ก็อธิบายเป็นหลายรอบนะครับ หลายคลิปแล้วที่ทำต่อเนื่องมานะครับ หลายคนก็อยากจะรู้ว่า แนวคิดของผมคิดไว้ประมาณไหนได้นำเสนอไปกับ หลายๆแห่งหรือตามทั้งแหล่งทุนประมาณไหนยังไงนะครับ เอาละนะครับ มารู้ว่า สามสิบ ล้านต้นที่ผมประเมินมาเนี่ยครับ ประเมินมาจากไหนนะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับ นี่คือ ข้อมูลสถิตินะครับที่ผมนะครับทำเก็บไว้นะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้ข้อมูลเหล่านี้อยู่ ถ้าได้ทำงานร่วมกับโกโก้มานะครับ ซึ่งผมเองก็ทำมา ก็ปีที่แปด ปีปีที่แปดกว่าแล้วนะครับ เข้าจะเข้าปีที่เก้าแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามงานผมก็พอจะทราบดี เราคาดการณ์อย่างนี้ครับ เมื่อปี ห้าเก้า นะครับ เมื่อปี ห้าเก้า นี่คือลายมือผมเองนะครับ แต่ต้องเบลอๆไว้เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของ บุคคลที่สามนะครับ เราจะไม่กล่าวถึงเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีโอกาสที่ได้มานะครับ ชี้แจงแหล่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ จะมีอายุจะมีโกโก้ที่อายุเกินสามปีนะครับ บางต้นนะครับ ในประเทศไทยก็มีอายุ ร่วมร่วมร้อยปีก็มีนะครับนะครับ ซึ่งปริมาณนี้นะครับที่จะบอกให้ได้รู้ว่าโกโก้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปีก่อนปีห้าเก้าที่ผมได้ลงข้อมูลนะครับ หาข้อมูลนะครับ จากการศึกษามานะครับ อันนี้ยังไม่ลงลึกนะนะครับ เพราะว่าได้คุยไปในในในคลิปอื่นแล้วนะครับ ในปีห้าเก้าเนี่ยมีอายุต้นโกโก้สิบปีขึ้นไปนะครับสามสิบปีก็มีเนี่ยครับมีประมาณอยู่ ห้าแสน ต้น อันนี้ไปหาข้อมูลได้นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเรียงลำดับการส่งเสริมมาครับ มีขายกล้าขาย ต้นกล้าหรือมีการส่งเสริมไปเนี่ยนะครับ รวมๆแล้วนะครับ จากการส่งเสริมหามาปลูกเองบ้างนะครับ จากหลายบริษัทที่ไปส่งเสริม จากองค์กรผู้ร่วมไปส่งเสริมนะครับ หรือปลูกตามกระแสนะครับ ปลูกตามมูลนิธิไปแนะนำนะครับ ปลูกตามกลุ่มสหกรณ์ไปแนะนำนะครับ ปลูกตาม หลายๆอย่างนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยนะครับ เป็นต้นกล้าที่เอานำไปปลูกทั่วประเทศนะครับ ซึ่งไม่ซ้ำซ้อนกันแน่นอนนะครับ เพราะกลุ่มบริษัทส่งเสริมเหล่านี้ก็จะต่างคนหรือต่างการส่งเสริมนี้จะต่างคนต่างไปทำ รวมๆแล้วประมาณ ห้าสิบ ล้านต้น นะครับห้าสิบล้านต้นแล้วผมประเมินไว้นะครับ อัตราการรอดนะครับ อัตราการรอดอันนี้คือประเมินถึงปีหกสามนะก่อนโควิดนะครับหลังโควิดมันยังมียังหลังโควิดมาเนี่ยครับในช่วงของโควิดยังมีการปลูกเพิ่มอยู่ครับแต่ปะปลายนะครับยังยังไม่ปลูกเยอะขึ้นนะครับและช่วงนี้ก็มีการชะลอการปลูกอยู่หลายๆคนก็อยากจะปลูกอยู่แต่ว่าดูในเรื่องของภาวะต่างๆอยู่นะครับอ่าอันนี้พูดให้พูดให้คร่าวๆให้เข้าใจก่อนนะครับ อ่า ก็จะมีอัตราการรอดอยู่ประมาณสามสิบล้านต้นจากห้าสิบล้านต้นนะครับ แล้วผมประเมินในปัจจุบันนี้นะครับผมเอาแค่ต้นโกโก้มานำคิดคำนวณบริหารอยู่ประมาณสิบล้านต้นสิบล้านต้นนะครับสิบล้านต้นที่ให้ผลผลิตแล้วนะครับให้ผลผลิตแล้วโดยการ คิดว่าต้นโกโก้เนี่ยนะครับนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างทางใบมีอะไรบ้างกิ่งมีอะไรบ้างผลมีอะไรบ้างนะครับโอ้แตกแขนงออกมาเยอะแยะมากมายเมล็ดนำไปใช้ต่อยอดเรื่องอะไรบ้างนะครับ เมล็ด เกรดต่างๆแตกแยกออกไปตามโครงสร้างรูปภาพนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอาได้หลายๆคนก็รู้นะครับแล้วพัฒนาต่อแล้วมากกว่าที่ผม ขีดเขียนออกมาเนี่ยนะครับเยอะเลยนะครับเยอะเลยแล้วมีมูลค่าด้วยนะครับมีมูลค่าด้วยแต่ทีนี้นะครับมูลค่านี้มันแต่ละคนแตกต่างเอานำนำมาไปใช้ในการจัดการบริหารนะครับไปสร้างมูลค่าที่แตกต่างกันออกไปไม่ได้รวบรวมมาทำที่เดียวพอไม่เกิดการรวบรวมมานำที่เดียวหรือไม่การเก็บข้อมูลจาก โกโก้ที่มีอยู่ทั่วประเทศมาบริหารจัดการ มันเลยเกิดเรียกว่าต้นทุนแต่ตัวนี้ต้นทุนเนี่ยนะครับเป็นตัวเพดานกำกับนะครับเรื่องของราคาส่งผลไปถึงต้นน้ำและกลางน้ำปลายน้ำที่แตกต่างกันออกไป นะครับ ผมเลยมีแนวคิดว่านะครับวันนี้ถ้านำต้นโกโก้มาบริหารจัดการเชิงระบบนะครับเชิงระบบนะครับนะครับโดยกระจายศูนย์หมักศูนย์ตากนะครับลงหมักลงตากหรือกระจายเป็นกลุ่มนะครับซึ่งประสานเรื่องนี้มา เจ็ดแปด ปีแล้วนะการเก็บข้อมูลนะครับ เราก็จะสามารถที่จะสร้างมูลค่าโดยเป็นการทำมูลค่าในจุดของ อ่าที่มีต้นโกโก้อยู่ตามปริมาณที่นำโกโก้นั้นมาขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนผู้ที่มีเจ้า ผู้ที่เป็นเจ้าของต้นก็ต้องให้โอกาสนะครับเปิดใจให้ทางเราไปบริหารจัดการนะครับโดยนะครับที่ผมเคยคุยไปแล้วนะครับว่าต้องเกิดมูลค่าและได้ประโยชน์ร่วมกันทุกคนที่เกี่ยวข้องทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆไปใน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 ประเด็นนี้นะครับในประเด็นนี้จะไม่ลงลึกนะครับไม่ลงลึกซึ่งในรายละเอียดที่ลงลึกเนี่ยผมจะคุยในเรื่องของการลงทุนกับผู้ลงทุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสร้างมูลค่านี้ไปนะครับแตกต่างกันออกไปอ่ะ มาดูครับนี่ครับมูลค่าเห็นไหมฮะใบที่ผมบอกว่าไปทำจานไม่ใช่ใบโกโก้อย่างเดียวนะครับทำได้หลายๆพืชที่ ไม่เป็นพิษนะครับโกโก้ก็สามารถได้สร้างงานสร้างอาชีพในชุมชนนะครับ ผลสดก็กินได้นะครับแตกแขนงออกไปเมล็ดแตกแขนงออกไปเปลือกแตกแขนงออกไปนะครับแตกเยอะแยะมากมายเหมือนเหมือนในในนี้ครับแตกแขนงออกไป ครับสร้างมูลค่าแต่ละก็เรียกว่า by product ก็แล้วกันนะครับมูลค่าไปหรือวนกลับไปใช้เพื่อประหยัดต้นทุนนะครับประหยัดต้นทุนลงไปนะครับแล้วก็ สร้างเกิดเมื่อเกิดรายได้ครับมันก็สามารถที่จะนำบริหารมวลรวมได้เนาะนะครับประมาณนี้ นะครับโรงหมักโรงตากที่ มีครบวงจรที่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 พี่พูดนะครับมีจะมีพวกเนี้ยนะครับอยู่ครบวงจรนะครับครบวงจรในตรงเนี้ยในการลงทุนนะครับซึ่งมูลค่าการลงทุนตัวเนี้ยมันไม่ใช่บอกว่าคิดมโนไว้นะครับเราตัวนี้ได้สร้างแล้วนะครับเป็นต้นแบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปิดดำเนินการแล้วนะครับแล้วก็พอสามารถพัฒนาได้นะครับพัฒนาให้ดีขึ้นได้เรื่อยได้นะครับตรงเนี้ยนะครับในการลงทุนนะครับรองรับปริมาณต้นโกโก้ที่มีอยู่รอบๆรัศมีของโรงหมักโรงตากนี้นะครับและไม่ใช่โรงหมักโรงตากนี้นะครับเรามีกระจายไปทั่วประเทศอย่าลืมนะครับโกโก้มีอยู่สิบล้านต้นพอสิบล้านต้นเอามาบริหารนะครับร้อยตันไม่พอนะครับที่จะรองรับสิบล้านต้นนะครับผมคำนวณไว้คร่าวๆเนี่ยนะครับมีประมาณหนึ่งล้านถึงสองล้านตันต่อเดือนด้วยซ้ำไปถ้าบริหารในการจัดการบูรณาการดีๆเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ ล้านล้านกิโลนะครับก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ตันต่อเดือนนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับโรงหมักเนี้ยมันสามารถรองรับได้หนึ่งร้อยตันซึ่งโรงหมักเนี้ยนะครับไม่จำเป็นต้องไปสร้างใหม่นะครับ เรามีกลุ่มของคนที่ ทำอยู่ไว้อยู่แล้วแต่ไปบูรณาเพิ่มบูรณะเพิ่มหรือไปโมดิเวตเพิ่มหรือไปสร้างเพิ่มนะครับหรือจะสร้างใหม่เลยก็ได้นะครับใช้เวลาสร้างไม่นานครับไม่นานอันนี้เลยคำนวณไว้ทำทีมทีมทีมก่อสร้างเราเรียบร้อยแล้วนะครับทีมวิศวกรของเราเนี่ยก็เป็นระดับมืออาชีพนะครับนานา นานาชาติรองรับรับรองนะครับรับรองนะครับมีการออกแบบเรียบร้อยคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับมันก็จะเกิด การบริหารจัดการในพื้นที่ในรัศมีประมาณร้อยกิโลผมตีไว้กรอบร้อยกิโลก่อนนะครับร้อยกิโลรอบรอบรัศมีตรงนี้เพื่ออะไรฮะมันจะตีแคบลงในอนาคตเมื่อปริมาณต้นโกโก้ เพิ่มขึ้นหรือปริมาณของผลสดผลผลิตเพิ่มขึ้นในอนาคตมันจะตีกรอบกรอบลงไปเพื่อลดต้นทุนครับและกับการบริหารการจัดการก็จะง่ายนะครับในบริเวณตรงนี้โดยผ่านกลุ่มนะครับไม่ได้บริหารเบ็ดเสร็จนะครับผ่านกลุ่มการจัดการของกลุ่มนะครับของกลุ่มที่มีอยู่นะครับของกลุ่มผู้ปลูกโกโก้ที่มีอยู่ตัวเนี้ย เห็นไหมฮะเรื่องข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญการดึงข้อมูลของผู้ปลูกโกโก้มาใช้จัดการบริหารจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับสำคัญเรื่องอะไรบ้างครับนี่ฮะเห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าสิบล้านต้นจากสามสิบล้านต้นหรือจากห้าสิบล้านต้นนะครับมันก็สามารถที่จะบริหารจัดการผ่านโครงข่ายโกโก้ก็คือผ่านศูนย์นะครับผ่านกลุ่มทั่วประเทศที่มีอยู่กระจายทั่วประเทศผมมีรายชื่อ ของคนที่ทำโกโก้และเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดอยู่นะครับแล้วก็ประสานไว้เบื้องต้นแล้วนะครับเหลือแต่เรื่องของลงรายละเอียดในเรื่องของการจัดการนะครับตัวนี้แหละครับที่ประสานลงไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะคือถ้ามีข้อมูลบริหารมันจะลดคอสลดต้นทุนได้ได้เยอะเลยล่ะครับแต่ถ้าต่างคนต่างทำนะครับเละครับมันก็จะเละแล้วมันก็จะบานปลายไปเรื่อยๆเนาะนะครับเอาแค่ง่ายๆตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะผ่องถ่ายได้ตรงไหนเกิน เราเติมส่วนที่ขาด ตรงไหนขาดเราเติมส่วนที่เกินเห็นไหมฮะบริหารจัดการประมาณนี้ แต่ต้องมี Data ข้อมูลมาบริหาร ซึ่งตัวเนี้ยคิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเกิดอะไรครับรับเหมาเก็บตามสวนเห็นไหมครับตัวเนี้ยสามารถที่จะจัดการได้ โดยผ่านกลุ่มนั่นแหละครับ กลุ่มแต่ละกลุ่มที่มีอยู่รอบรอบศูนย์หมักจะว่าโรงงานก็ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องบอกว่ารอบศูนย์หมักก่อนนะครับโรงงานต้องมีปริมาณต้องกฎหมายมาแล้วว่าโรงงานมันต้องมีอะไรหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเอาเป็นแบบตอนศูนย์หมักก่อนนะครับนะครับจะเป็นโรงงานในอนาคตก็เป็นการจดทะเบียนตามกฎหมายรองรับอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะจะเกิดการเกิดอาชีพแบบนี้นะครับกระจายลงไปนะครับโดย การบริหารส่วนกลางเข้าไปช่วยในเรื่องของการ support ต่างๆด้วยนะครับเห็นไหมเกิดงานหนึ่งอย่างแล้วนะครับก็คืองานรับเหมานะครับรับเหมาเก็บตามสวนนะครับนะครับ แล้วได้มามาทำอะไรครับเนี่ยฮะเกิดงานเกิดอาชีพอยู่แล้วครับเครื่องจักรอาจจะมาเกี่ยวข้องแต่แต่ไง ตัวบุคคลนะครับซึ่งเรื่องของคุณภาพหลายๆที่หลายๆแห่งก็ทำอยู่นะครับหลายๆที่หลายแห่งก็อยู่ก็เกิดในเรื่องของการ สร้างอาชีพได้ในชุมชนเห็นไหมฮะได้อาชีพเพิ่มเติมนะครับเกิดงานเกิดอาชีพหนึ่งมาแล้วนะครับเกิดอะไรครับเนี่ยฮะทักษะมันต้องมีจากการอบรมครับโน้ตฮาวต้องกระจายลงไปครับต้องจัดการอบรมให้ครับถ้าไม่มีความรู้นะครับยากครับ วันนี้ถ้าโยนภาระไปให้เกษตรกรทำเอง ต่อให้มีเงินบางทีก็ทำไม่ได้หรือทำไม่ได้เลยส่วนใหญ่นะครับที่เกิดปัญหาอยู่ตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่คือเราผลักภาระไปให้ผู้ปลูกหรือเกษตรกรเองเห็นไหมฮะมันกลายเป็นต้นทุนแล้วเราก็คาดหวังเรื่องอะไรครับเรื่องคุณภาพ ยากมากนะครับอบรมเนี้ยอบรมทั้งตัวเกษตรกรอบรมทั้งทีมงานอบรมทั้งตัวบุคลากรที่เราจะต้องเซตในการจัดการบริหารลงไปด้วยอันนี้ในรายละเอียดนะครับมันก็ที่เกิดงานเกิดอาชีพเห็นไหมฮะการอบรมมันมีผลพ่วงของเรื่องของรายได้กลับมาอีกนะครับเยอะแยะมากมายกันต่อยอดอีกมากมายนะครับเนี่ยจะเห็นการอบรมไม่ใช่มีหลักสูตรเดียวนะครับหลายๆหลักสูตรเกิดขึ้นมานะครับที่เห็นการจัดอบรมทั้งหน่วยงานต่างๆก็เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้ผลงานเข้าไปด้วยนะครับได้ผลงานในการพัฒนาการอบรมคือการต่อยอดในการพัฒนานะครับการทำงานวิจัยต่างๆเข้ามาผ่านการอบรมได้เห็นไหมฮะนี่คือส่วนหนึ่งที่จะได้เป็นผลโดยตรงที่ต้องทำนะครับถ้าไม่มีพวกนี้ ได้ไม่มีการจัดอบรมการพัฒนาการให้ความรู้มันก็จะยากเห็นไหมครับนะครับอ่านะครับพอ เกิดศูนย์แล้วนะครับพอเกิดกลุ่มแล้วกลุ่มมันเกิดอยู่แล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องมีคือนะฮะเห็นไหมฮะเราต้องมีทีมเซตคุณภาพถึงก็จัดขึ้นเลยโดย ก็ผ่านกระบวนการนี้ครับต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อนถ้าใครเคยอบรมทางผมก็จะพอทราบใช่ไหมฮะ แล้วก็จัดลงไปในพื้นที่เพื่อไปเซตในเรื่องของต่างๆทีมตรวจสอบคุณภาพครับว่ามีคุณภาพเมื่อพัฒนาต่อได้ไหมคุณภาพดีไหมมีดีอะไรยังไงอันนี้เจาะลึกลงไปอีกนะครับในแต่ละภาพนั้นมีมีหัวข้อเจาะลึกลงไปอีกลึกนะครับนะครับเพื่อเพื่อไปพัฒนาต่อนะครับของแต่ละส่วนแต่ละกลุ่มไปเห็นไหมฮะนะครับ ทีมตัวนี้ก็ต้องมีครับวางระบบนะครับเนี่ยฮะทีมวางระบบระบบน้ำนะครับ ระบบการจัดการน้ำคือถ้ามีข้อมูลแล้วมันจัดการง่ายครับ ถ้าสวนไม่เปิดให้ใช้ข้อมูลนะครับ ไปจัดการเรื่องนี้ได้ไหมครับ ตรวจคุณภาพเสร็จเรียบร้อยขาดอะไรบ้างนะครับ จัดการอะไรบ้างนะครับ ที่จะต้องจัดการลงไปไม่มี ตัวนี้ก็ไปเซตไม่ได้ถูกไหมครับให้เกษตรกรทำเองได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ คุณภาพที่เราคาดหวังยากมากครับ เท่าที่ทำงานมายากมากครับ แล้วเว้ยคาดหวังเรื่องราคา <laughs> ยากจริงๆครับ ยากจริงๆครับ เห็นไหมฮะ ทีมรับเหมาแต่งกิ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องเกิดจากการอบรมเรียนรู้ครับ ทำมั่วๆกันไปเห็นทำๆกันอยู่นะครับ ผมเองนะนะครับ เห็นไหมทดลองทำให้ดูครับ เกิดความเสียหายเสียโอกาสไปครับ ตัวนี้ต่างประเทศก็ให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราจะทำให้มูลค่า เกิดขึ้น มันต้องมีคุณภาพและมีปริมาณขึ้นมานะครับ ตัวตัวนี้ก็เป็นการจัดการเห็นไหมฮะ ก็จะจัดลงไปตามเซตตามกลุ่ม หรือตามศูนย์ที่อยู่รอบตรงนี้ไปเห็นไหมครับ เกิดงานเกิดอาชีพอยู่นั้นใช่ไหมครับ พัฒนาต่อเนื่องนะครับ อ่า นะครับ ที่แบบนี้มีไหมครับ รับเหมาใส่ปุ๋ยมันต้องมีครับ เห็นไหมใน product หนึ่งมันก็มีปุ๋ยของเราที่สามารถผลิตเองได้ สามารถวกกลับมาใช้ตรงนี้ได้ไหมครับ ได้ครับ เห็นไหมฮะ เพิ่มมูลค่า เพิ่มคุณภาพ ลดต้นทุนด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ทดลอง อันนี้ภาพนี้ไม่ได้แบบว่าไปแอบอ้างที่อื่นมานะครับ อันนี้คือทำมาแล้วนะครับ ทำมาแล้วนะครับ ได้ทำ ทำมาแล้ว ได้ลองทดลองแล้วเก็บข้อมูลนะครับ ในการพัฒนาเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะ ทีมรับเหมาใส่ปุ๋ยดูแลนะครับ เห็นไหม เราก็เก็บ Data ข้อมูล พวกนี้ต้องเก็บเข้ามาในส่วนกลางอีกนะครับ เก็บมาทั้งส่วนของกลุ่มนะครับ แต่ละส่วน แต่ละส่วน คือเช็คย้อนไปกลับได้ทั้งหมดข้อมูลพวกนี้ พอเช็คข้อมูลย้อนไปกลับได้มันเกิดการพัฒนาต่อได้ครับ แต่ถ้าต่างคนต่างทำยากไหมครับ ยากครับ ยากจริงๆครับ เห็นไหม ส่วนนี้ครับ มีป้ายบอกทุกต้นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือการจัดระบบครับ ถ้าไม่จัดระบบ อันนี้คือลงข้อมูลลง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 ในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เก็บข้อมูลพัฒนาเป็นเดือนเดือนเป็นเป็นวันเป็นเดือนไปเลยนะครับ เป็นรอบๆปีไป มันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงจุดได้เวลาเกิดปัญหานะครับ แล้วพัฒนาให้ตรงจุดได้ในการ ต้องการพัฒนาเห็นไหมฮะ อ่าดูมาระหว่างดูแลสวนเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ให้ถามว่าวันนี้สังคมไทยเป็นสังคมผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับ ปัญหาเยอะไหมครับ หนักมากครับ ขาดคือแรงงานครับทำไมเขาหนีไปทำงานต่างประเทศครับ ประเทศที่เขาให้แรงค่าแรงมากขึ้น ถ้าวันนี้ถ้าเราไม่บริหารจัดการมูลค่าของพืชที่อยู่ในสวนหรือมูลค่าของโกโก้ให้เกิดขึ้นมากขึ้นนะครับ ถามว่า มันก็วนลูปอยู่เหมือนเดิมครับ วนกันไปวนกันมาอยู่อย่างนี้ครับ แล้วคาดหวังเรื่องของราคามันก็เป็นไปไม่ได้ครับ แล้วก็เราก็ต้องดึงคุณทีมคุณภาพกลับขึ้นมาจากต่างประเทศที่ไปเรียนรู้มาครับ กลับมาพัฒนาเรื่องอยู่นี้ฮะ เกิดงานเกิดอาชีพไหมครับ เกิดครับ เห็นไหมฮะ เราบริหารจัดการสิ่งที่มีอยู่นะครับ อ่า นะครับ ไปต่อนะครับ อ่า ตรงนี้ ทำให้เห็นภาพของ โครงสร้างงานที่ผมพูดไปทั้งหมดไหมครับ อันนี้เป็นรูปสุดท้ายที่ผมจะพูดไปนะครับ เพราะว่ายังไปต่อยอดในในมูลค่า เรื่องแรกที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับไปกลับไปนะครับ มูลค่าตัวนี้ครับ ต่อยอดครับ เนี่ย ต่อยอดโครงสร้างมูลค่าตัวนี้ครับอีกเยอะแยะมากมายครับทำไมผมดีดค่าโกโก้ไปแต่ละต้นนะครับ มีมูลค่าไปถึงต้นละ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อปี เพราะมันสามารถที่จะเอาประโยชน์จากโกโก้แต่ละต้น ได้มหาศาล และมันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น และอย่าลืมครับในในส่วนของโกโก้นะครับ ไม่ได้ปลูกโกโก้อย่างเดียวครับ เจ้าของพื้นที่เขาจะรู้ดีครับว่าปลูกอะไรบ้าง นะครับ มีอะไรบ้างที่เหมาะที่สมปลูกในพื้นที่ตรงนั้นครับ การบริหารจัดการพื้นที่มันต้องเกิดขึ้นได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้ลงทุนต้องมีเงินทุน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ตลาดต้องมี มันต้องสอดคล้องครับมาบริหารร่วมกันตรงนี้ครับ นี่คือโจทย์ที่ผมได้ทำขึ้นไว้ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้จริงไหม ในเมื่อตรงนี้นะครับ ได้คิดไว้เรียบร้อยแล้ว เหลืออย่างเดียวคือตอนนี้ก็คือเหลือเรื่องของเม็ดเงินลงมาครับ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จ่ออยู่แล้วนะครับ นะครับ จ่ออยู่แล้ว รอติดตามกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังหนึ่งที่จะได้บูรณาการเชิงระบบในรูปแบบของที่ผมทำนะครับ อาจจะได้ไปสอดคล้องกับคนอื่นที่กำลังทำอยู่นะครับ และก็ได้ไปช่วยอีกคนอื่นหลายๆคนที่ ยังขาดโอกาสเนาะนะครับ ได้ผลักดันเรื่องนี้ไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็ทำไว้นะครับ ให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ ผมก็พยายามจะทำลงไปเพื่อให้สื่อสารให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของเจตนารมณ์ของทางผมนะครับ ไม่ได้มานั่งเพ้อฝันพูดไปเล่นๆนะครับ ทุกอย่างได้คิดไว้แล้วเป็นตัวเลขไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้ลงทุนก็ดีดตัวเลขไว้หมดแล้วนะครับนะฮะทุกต้นของพืชมีมูลค่าครับ อย่างน้อยได้ช่วยแก้ปัญหาที่มันวนอยู่ทุกวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็แล้ง เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ลม เดี๋ยวก็ พังทลาย เดี๋ยวก็ท่วม มันเกิดจากปัญหาพวกนี้แหละครับ ถ้าเรายังวนอยู่แบบนี้ครับ มันก็จะยิ่งหนักขึ้นไปเรื่อยๆครับ นะฮะ ติดตามกันต่อไปครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มีอะไรเสนอแนะมาใต้คลิปครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์บอกต่อได้เลยนะครับ ตู่ธรรมทำโกโก้ครับ สวัสดีครับ